ต่างเยอะค่ะต่างเยอะด้วยความเป็นพี่พุทธด้วยบทผู้หญิงปกติก็จะเห็นกันไม่เยอะใช่ไหมแต่รอบนี้ก็คือเหมือนพี่พุทธก็ใส่ตัวละครผู้หญิงเข้ามาเยอะขึ้นแล้วก็มีบทบาทกับตัวเนื้อเรื่องแล้วก็ตัวละครอื่นๆเยอะขึ้นเลยค่ะแต่ว่าผู้หญิงในหนังของพี่พุทธก็จะมีความแบบแข็งแข็งแข็งไม่ใช่แข็งแข็ง
อ่า แข็งแกร่ง
แข็งแกร่งแข็งแกร่งนิดนึง
เออแข็งแกร่ง
ใช่
มันซึ่งมันผิดกับตัวเราไหม
เพราะมันมีมุม
บางส่วนเนาะ
ใช่มันมีมุมที่เราแบบว่าใช้ ความทัฟเขาเรียกว่า ประสบการณ์ชีวิตบางอย่างแล้วว่าผู้หญิงหลายๆคนน่าจะแบบซิงกับเรื่องนี้ได้เข้าใจได้ว่าแบบเวลาคนที่ต้องผ่านอะไรมาเยอะๆเขาก็จะมีกรอบป้องกันตัวเองประมาณหนึ่งแบบทำไมถึงดูแลตัวเองได้และทำไมถึงเลือกใช้ชีวิตกับมือปืนอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่ท้าทายที่สุดเลยสำหรับเรื่องนี้ฟ้า
ท้าทายที่สุดเหรอเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่อง บริบทรอบๆมากกว่าปีที่เก่าลงด้วยแบบปีเพราะอันนี้มันจะอยู่ช่วง40 42อะไรค่ะแล้วก็อาชีพแล้วก็แวดล้อมที่เราน่าจะไม่ได้เจอในชีวิตจริงเลยทั้งแบบอาชีพมือปืนคนรอบๆเราอะไรเงี้ยตัวทรายที่เป็นตัวละครเนี่ยเขาก็ทำงานที่เราแบบไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย
ปืนเห็นว่าเราต้องไป
อยาก ไปเวิร์กช็อปด้วยค่ะแต่ว่าอย่างของฟ้าจะไม่ได้ เวิร์กช็อปเพื่อให้คุ้นเคยกับปืนให้ไม่กลัวแล้วก็เรียนรู้เรื่อง safety ที่มันแบบต้องใช้ในกองมากกว่า
ไงพอได้จับแล้วมันรู้สึกแบบ
มันรู้สึกมีอำนาจ
<laughs>
แบบว้าว
ว้าว
ตอนแรกๆกลัวค่ะแต่ว่าฟ้าเคยไปเวิร์กช็อปมือปืนอยู่ตอน
อ่า ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มีอันเนี้ยแต่ก็มาจับจริงๆแล้วรู้สึกว่าพอเราได้ลองยิงได้ฝึกยิงอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามัน control ตัวเองได้พอทำได้มันรู้สึกแบบว้าวเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถือปืนเขาถึงแบบมี look ที่แบบ แข็งอะ <laughs> แบบสู้
ซึ่งเราต้องมาลุยไหมต้องไปลุยวิ่งยิงกับเขาด้วยไหมคะเออ
เรียกว่าอยู่ในสถานการณ์แล้วกัน <laughs> เรียกว่าในสถานการณ์
เตรียมพร้อมเต็มที่แล้วเพราะมันขึ้นชื่อว่ามือปืนบ้างต้องตีรันฟันแทงมันต้องมีงานวิ่งแน่นอน
โอ้แน่นอนแน่นอนสบายเราได้อยู่แล้ว
เราจอย
ห่วงเรื่องอากาศเนี่ยตอนนี้
เออเนาะอากาศน่าจะมี
อากาศน่าจะโหด
ผล
มีผลอยู่ค่ะ
แต่หนุ่มๆบอกว่าเราแม่นสุดนะ
เอาแน่นอนอยู่แล้วเราต้องแม่นที่สุดอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องอยู่กับพวกเขาให้ได้ไง
เออ อ่า
แต่ผู้นั้นก็จอก
เฮ้ย ขิงเวอร์
เลย
เดี๋ยวก็เร็วๆนี้เนาะจะได้ดูกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะคราวนี้มามุมดุเดือดละมุมหัวใจมันก็จะหวานๆนิดนึง
ค่ะ อะไรเหรอคะ อะไรนะคะ
เป็นไงบ้างคะกับความรัก
ทำไมคะ
Happy
เป็นไงบ้างคะ
happy ค่ะแต่ช่วงนี้ก็คือเหมือนโปรเจกต์เริ่มพร้อมกัน
อ่า
ก็จะแบบต่างคนต่างทำงานแต่ก็เนี่ยแหละมีอะไรก็มามันก็ดีเหมือนกันนะเหมือนพอมีโปรเจกต์ทั้งคู่ก็ต่างคนต่าง work on กับงานของตัวเองก็เลยกลายเป็นว่ามาคุยเรื่องงานกันสนุกแบบเฮ้ยทำยังไงบทนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการแบบคุยกันเรื่องการแสดงเยอะช่วงนี้
ปีแล้วอ่ะ
ของฟ้าเหรอน่าจะ4 ปีค่ะปีนี้ขึ้นปีที่5ใช่
มีเวลาได้เติม
ยังมีอะไรต้องปรับ
เติมอะไรคะ
เติมความหวาน
อ๋อ
ยังมีอะไรต้องปรับ
อะไรนะ
กันอีกไหมหมายถึงว่าใน part ของการ
กุหลาบ
คู่รัก
คู่รักอ๋อ เพราะว่าทุกคนมันต้องปรับไปตลอดอยู่แล้วนะในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่เนาะไม่ว่าจะใช้กับคนรักหรือว่ากับเพื่อนหรือกับอะไรก็ตามเพราะเราโตขึ้น ทุกคนเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่มันเป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าคุยกันได้ง่ายขึ้นอะหรือทะเลาะกันก็เคลียร์กันเร็วขึ้นหรือแบบมีอะไรก็คือเราสามารถแชร์กันได้มากขึ้นอย่างลึกซึ้งขึ้นอะไรมากกว่าแล้วก็มันปรับอยู่เรื่อยๆตลอดเดี๋ยวเราโตขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ต้องเรียนรู้กันไปตลอดอยู่แล้ว
4 ปีแล้วแต่ว่าเรายังขิง
กินขาตะไคร้
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ตลอดเลย
ขิง เรียกว่าที่บ้านเป็นไร่
เออ เออ
เป็นไร่ขิงแต่ว่าไม่ก็คนชอบมาคอมเมนต์
เออ
คนชอบมาคอมเมนต์เราก็แบบ ไม่ตอบก็ไม่ได้ไงเพราะเราตอบทุกคอมเมนต์
เออ
เออเราสู้มือไง
เออ
เราสู้เราก็สู้อยู่แล้วใช่
เปิดเข้าเจอ
เพราะว่าชาวเน็ตชอบแซวเราไง
ชอบแซว
ว่าแบบขอพี่อีกสักคนได้ไหม
ขอพี่คือ
ขอมี
ขอพี่นัท
ขอพี่นัทอีกสักคนหนึ่งได้ไหมได้ไหมล่ะ
ขอโทษทีมีคนเดียว
เออ อยากได้ ฟ้าจัดให้ฟ้าจัดให้ฟ้าเสิร์ฟ
ซึ่งเราก็เป็นมีมไวรัลอยู่หลายรอบเหมือนกันนะพี่ฟ้า
ก็ไม่ได้ตั้งใจ ไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้นเพราะเราก็ตอบไปเรื่อยไปเปื่อยไม่ได้คิดอะไรค่ะขำๆเพราะว่าคนชอบมาเล่นอยู่แล้วเราก็แบบชอบไปเล่นคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพูดถึงความหล่อของแฟนเรา
นี่
ยังไงบ้าง
ก็เอาเรื่อง
อยากได้อย่างนี้ ฟ้าเสิร์ฟ มีคนมาแซวแบบนี้เยอะไหมคะ
มีแซวเยอะไหมเยอะเยอะมากแต่ว่าก็รู้เหมือนรู้กันว่าแบบเขาเล่นเขาแซวสนุกจนแบบทุกคนแบบกล้าเล่นด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไปตอบขำๆเราสู้อยู่แล้ว
สู้ทุกอย่าง
แน่นอน
มีคุยถึงเรื่องข้างหน้าแบบไกลๆไหมคะ
หมายถึงว่า
อนาคตวางร่วมกัน
โหเพราะว่ามัน คือมันคุยเป็นแบบ จะเรียกว่าไงเดียไม่ได้ plan ขนาดนั้นเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของการคุยแบบระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวคือเพราะว่าทั้งคู่มีเป้าของตัวเองอยู่แล้วชัดเจนแค่อยู่ที่ว่าเราส่งเสริมกันไหมในเป้านั้นอะไรเงี้ยแบบพี่นัทเองเขาก็มีสิ่งที่เขาชอบฟ้าก็มีสิ่งที่ฟ้าชอบอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของการพยายามนี่แหละเหมือนที่พี่ถามว่ามันปรับตัวไหมนะมันคือการปรับไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปถึงสิ่งที่เราอยากทำซึ่งมันเป็นเหมือนแบบเราแค่ประคองกันไปแบบอยู่ด้วยกันอยู่แล้วจับมือกันไปให้มันแบบแข็งแรงที่สุดให้มันมั่นคงขึ้นมากกว่าก็เลยไม่ได้ plan อะไรเยอะเพราะรู้สึกว่ามันแข็งแรงแล้ว แบบไปด้วยกันเรื่อย
ใช่ว่าทั้งคู่ต้องมีอะไรที่เหมือนกัน
ๆจริงๆต่างกัน
หรอ
ใช่ใช่จริงๆเป็นคนที่มีอะไรต่างกันเยอะแต่ว่ามันสนุกเพราะมันได้แชร์แล้วเราก็เรียนรู้ที่จะยอมรับความต่างของเขาเขาก็เรียนรู้ที่จะยอมรับด้านที่เราไม่เหมือนเขาอะไรเงี้ย
ชอบทำเป็นกิจกรรมชอบเขาเรียกนะมีเวลาว่างชอบไปทำกิจกรรมอะไรด้วยกันเพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าพอต่างกันปุ๊บการทำกิจกรรมมันยากแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เหมือนกับเลือกกินอาหารว่าเธอจะกินร้านไหนฉันกินเนื้อไม่กินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> อ๋ออุ้ย
มีไหมมีไหม
มีเหมือนต้องดีลกันอะสมมติว่ามันต้องดีลกันนิดนึงว่าโอเคปีนี้เดี๋ยวเราจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันตกลงร่วมกันมากกว่าแล้วเราก็จะแบบโอเคเรา
เออ
มีพื้นที่ของเราเขามีพื้นที่ของเขาแล้วมีอะไรร่วมกันแบบตกลงกันไปเลยว่าเราอยากทำอะไรด้วยกันบ้างเนี้ยจะได้ไม่ทะเลาะกันไม่งั้นก็จะทำไมไม่ทำอันนั้นทำไมไม่ทำอันนี้
ถ้าให้รีวิว แฟนของเรา
ค่ะ
ทั้งสามข้อที่ทำให้เราแบบเฮ้ยนี่แหละ
นี่แหละ
นี่แหละนี่แหละ
เอาแบบจริงจัง
เออ
แบบจริงจังเหรอ ก็จริงๆพี่นัทฟ้าชอบที่เขา เป็นคน มีความชอบที่ชัดเจนอะมี passion กับตัวเองแล้วก็ หล่อ แล้วก็
หล่อ ถูก
ถูก
มันสบายตาดีไง
อ่า
มีไหมเวลาทะเลาะกันแล้วแบบเฮ้ยเห็นความหล่อเขาแล้วหายงอนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มี
<laughs> ไม่ได้เลยเหรอไม่ได้เหรอ
อันนั้นไม่ได้ เราต้องคุยกันให้เคลียร์
เออ
แล้วก็ข้อสุดท้ายเหรอเราคิดว่าเขาเป็นคนตั้งใจนะเวลาเราเห็นเขาตั้งใจแล้วเขา
อ่า
ทำงานเนี่ยมัน ไม่ว่าจะเป็นใครนะรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์
อืมเพราะว่าบ้างานเหมือนเรา
ใช่ นะ
บ้างานเหมือนเรา
ไม่เราไม่ค่อยทำการทำงานไงเราเลยบอกว่าดีจังเป็นแรงใจเป็นแรงใจ
ไอ้ดีจังดีจังเราสบายใจละเออ
เออใช่
แต่อีกหนึ่งเรื่อง
เออ
<laughs>
ที่หลายคนแซวเขาบอกว่าคุณใช้ความสวยไม่เป็นไง
ค่ะ ตรงไหนคะ
เออเกี่ยวโมงแล้ว
เข้าใจคัดหูแป๊บนึง
เวลาคอนเทนต์ไง
เออ
คอนเทนต์ TikTok อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นการแสดง
อ๋อ
เออ
งานแสดงเราก็entertain อะไรอย่างนี้จริงๆไม่ใช่คนอย่างนั้นนะคะ
ปกติ
จริงเป็นคนสวยเนาะ
เป็นคนยังไงคะคุณฟ้าคือกัน
ปกติ
เป็นคนสวยแบบขายสวยนะปกติแต่ว่าอันนั้นแถม
เออ
อ๋อ ที่ตลกได้นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่ค่อย
ไม่มีแล้วนะเออ มีคนแซวเรื่องนี้เยอะไหมคะหมายถึงว่าในทางที่แบบเออเราสวยเนาะจริงๆเราไปยืนแบบยืนเต้นแบบเออยักไหล่ก็สวยละแต่ทำไมเราทำ
ว่า
แต่เราชอบตีลังกาอะไรแบบนี้ไง
อะไรแปลก
เราชอบอะไรขนุน
ๆเออ
มันไม่พอไงสวยอย่างเดียวมันไม่พอ
อ่า
เราก็เลยคิดว่าเราต้องมีแพ็กเกจเสริม นิดนึงมันจะได้แบบว่ามีสีสัน
เออ
กลัวคนเบื่อ
สวยมันหาง่ายเนาะ
เอาอีใครๆก็สวยเลยเราคนสวยหมดอ่ะอะไรเนี้ย ขายขำแล้วกัน
แต่คนตีลังกาแบบเรายาก
หรือเขาไม่อยากทำหรือเปล่า
ซึ่งคอนเทนต์ใน TikTok แต่ละคอนเทนต์เนี่ยเราจำนานไหมเพราะว่าเรามันเป๊ะตัวแม่อยู่เหมือนกันนะ
จำไม่นานแต่ถ่ายหลายเทค
อ๋อ
จำไม่นานเราถ่ายไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้
อ่าฮะอ่าฮะ
คือเราว่าทำตามไวรัลหรอพี่ฟ้า
เราว่ามันสนุกดีบางทีเราชอบดูไงเราดูเฮ้ยอันนี้คนน่าจะแบบว่า enjoy ไปกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเล่นดูสนุกดีค่ะ
ต้องรอดู ว่าจะมาแบบไหนอีก
เอ
ช่วงนี้อินการแกะโหลจูนเครื่องประดับค่ะ
อ
เห็นอยู่ว่าแต่ว่ามันมีที่คนออกมาชมด้วยนะว่าเราแบบว่าเขาเรียกอะไรมันเป็นโถจุ่มที่แบบเขาเรียกเป็นของมือสองใช่ไหมแล้วเราแบบว่า
ค่ะใช่ใช่
appreciate กับมันทุกชิ้น
อ๋ออุ๊ยเราชอบอ่ะแบบว่าเรา มันแต่มันดีทุกชิ้นอะหมายถึงว่าแค่เราชอบใส่แล้วเราก็รู้สึกว่าอันไหนไม่ได้ใส่เป็นประจำก็แค่แบบไม่เก็บอะไรอย่างเงี้ยเราชอบเฉยๆ
อย่างทุกประดับที่ใส่วันนี้ก็มาจาก
ก็มาจากโหลจูนทั้งหมด
กี่ชิ้นแล้วคะที่บ้านตอนนี้
น่าจะเกิน100นะคะน่าจะเยอะอะเยอะมากใส่ไม่ทัน
โอเคนะโอเคค่ะ
คร
นี่ค่ะขอับคุณค่ะ
บ